จากราคา
ซื้อแล้วก็ซื้อดีเลยค่ะท่านพี่หญิงตื่นเต้นจะเสียตังค์พี่เบิกมา2 เดือนพอดีเลยค่ะท่านพี่
พี่น้องรีวิวของแถมจะมาหอดบา ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุ <laughs> สุคนนะจ๊ะพี่น้อง
<laughs> มือว่า
มาพบมาพอกับสองสาลามะนาวสมคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง
มือว่าเนาะ
มื้อนี้กะมีข่าวดีมาแจ้ง FC เนาะ คือแบบว่า <laughs> จักสิเว้าว่าได้เนาะพี่น้อง ก็คือตอนนี้สิพาสาวน้อยนาไปเซ็นทรัลเนาะพี่น้อง
ไปออก
ไปออกป้ายแดงใหม่
รถยนต์ป้ายแดง
พอดีเพิ่นเห็นมะนาวอันมีข่าวดีหั้นนะพี่น้องเพิ่นเห็นมะนาวมีข่าวดีเพิ่นก็เลยมีความสนใจขึ้นมา
อีหลีพี่น้องความจริงกับอีกกับน้อยนากะตั้งแล้วนะพี่น้องแล้วพี่น้อยนา ก็เห็นคลิปกับอันมะนาวเนาะแล้วก็วุ่นวายแล้วจักสิไปส่องมะนาวจักสิมาส่องตัวเองน้อยนาก็เลยไปเฮ็ดน้ำมะนาวแล้วก็มือได้ขี้ขลาดก็บ่เฮ็ดนะพี่น้องก็เลยว่าอย่างน้อยก็บ่แม่น มะนาวก็คุ้มอยู่คุมื้ออยู่แหละพี่น้องขี้ขลาดกันมันก็คุ้ม
แล้วก็มาลุ้นนำกันเนาะว่าเพิ่นสิไปได้จักน้ำนะพี่น้องแต่ตอนเริ่มต้นแรกๆก็คือสิมะนาวน่ะสิเป็นคนตัดต่อหน้าปกให้เพิ่นตัดคลิปให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะและเพิ่นเป็นแล้วมะนาวก็สิปล่อยหางเพิ่นเองเนาะ
มันสิไปรอดอยู่บ่ เสียงโทรศัพท์ตัวนี้มันแตกแล้ว
มะนาวก็บ่ได้เก่งดอกพี่น้องบ่ได้เป็นหยังดอกหางแต่ว่าพอได้อยู่เนาะจ้าพี่น้องพอดีเนาะก่อนสิไปพาสาวน้อยนาไปออกป้ายแดงใหม่ก็คือ
มะนาวก็สวยไปเองเนี่ย
แวะเอาของแวะรับของเนาะไปรษณีย์มาส่งของมะนาวสั่งไม้มาเนาะพี่น้องเนาะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องฟังเสียงม่วนๆนุ่มๆนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิมาแกะให้เบิ่งเนาะจ้ะ สั่นมาเลย นี่เด้อจ้ะ มีใบรับประกอบประกันได้ราคา1,100เนาะจ้ะพี่น้องซื้อไม้มา1,100เนาะ เดี๋ยววันหน้าสิลองให้ฟัง
1,000 บาท
1,000 บาทบ่แม่น1,000 กีบเนาะจ้ะ เด้อจ้ะมีใบรับประกันอย่างดีเลยเนาะจ้ะ เป็นไม้คู โตโตโต เป็นไม้คูนะจ๊ะพี่น้อง อย่างงามเลยนะจ๊ะ
ไปคลิปหน้าพี่น้องก็จะได้ยินเสียงกันชัด คลิปหน้ามารีวิวใหม่
ไปเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิลองไม้ก่อนเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าละเสียบไม้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อจากบ้านไปหาเส้นทางกะบ่ได้ไกลหรอกเนาะจ้ะ แป๊บเดียวเองครับรถ40แป๊บเดียวเอง ตอนนี้ก็ทุ่งไร่ทุ่งนานะพี่น้องเพิ่นกำลังหว่านข้าวหว่านกะเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังหว่านข้าวหว่านกะแบบงามเลยแหละกะก็ได้ สองข้างทางเนาะจ้ะมีข้าวเพิ่นปลูกข้าวเนาะ งามงามพี่น้องข้าว การลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงแหละเนาะ ก็ฝากพี่น้องแหละ
ลงทุนก่อนใหญ่พอ
เป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวมะนาวส้มแล้วก็ช่องสาวน้อยนากำลังสิสร้างขึ้นมาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องก็
ไอพี่น้อง
ติดตามผลงานของสาวน้อยนาเนาะ
บอกให้พี่น้องซอยคิดคือสองซอย
ซอยคิดชื่อช่องอันให้สาวน้อยนาเด้อจ้า ว่า สิใส่แนวใดเนาะหรือว่าสิเป็นสาวน้อยตีลังกาบ่พี่น้องสาวน้อยนาตีลังกาก็ได้บ่
กะผ้าเพื่อน
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเซ็นทรัลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามาเซ็นทรัลบ่อยแน่เนาะจ้า
คือจะเป็นถึงคุณชวนแหละ
เพราะว่ามันไกลบ้านเนาะจ้ะบ่อนอื่นก็บ่ไกลบ้านเนาะมีเซ็นทรัลนี่แหละจ้ะใกล้ๆบ้านเลย
บ่มีหยัง บ่มีหยังกับมา ย่าง ไป
มาตากแอร์ ยามว่างๆก็มาตากแอร์เนาะจ้า ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเข้าไปข้างในเลยเนาะ ฮอดแล้วเนาะจ้ะหาบ่อนจอดรถพุ่นแหละ มอเตอร์ไซค์หลายๆพี่น้องเขามาหาบ่อนจอดมอเตอร์ไซค์
อู้จอดบ่ได้จอดบ่ได้ จอดบ่ได้เต็มโลกครับ
จอดบ่ได้จอดหาบ่อนจอดรถเด้อจ้ะพี่น้อง
เป็นบ้านเท้าเด้
จอดไว้นี่
นี่มันเป็นวันเสาร์หมดรถก็เลยเต็ม
ไปเด้อจ้า ไป
ซื้อรุ่นยัง ยังแหละ
ชื่อรุ่นเพียงแหละ
ถ้าจะซื้อไอโฟนกะผลิตบ่เป็น
บ่จ๊ะ
ผลิตบ่เป็นไอโฟนเนาะแต่ว่าหันเว้าเรื่องถ่ายคลิปความจำมันก็ไอโฟนแล้วเนาะแต่ว่าหันพื้นฐานที่มักอีหลีก็คือซัมซุง ซัมซุงจะได้มาก
ก็ไปเบิ่งซัมซุงหันน่ะแหละ
เอาไปเบิ่งศูนย์ซัมซุง
ซัมซุงกันสั่นนี่แบบรุ่นนี้ก็กันสั่นดีอยู่ได้ราคาบ่แพงนำ รุ่นของมะนาวใส่เนี่ยบ่ได้แพง
รุ่นที่อัน ของหน่อยใส่อยู่ประจำนี่ก็
บ่ได้ใส่ใหม่เด้ตอนนี้
บ่ได้สั่นกะ ของดีพอ ไปเบิ่งของพี่น้องไปเลือกเอาไปเลือกเบิ่งว่าสิตกลงรุ่นใดหรือว่าเสียหายไปเท่าไหร่เนาะพี่น้อง ตื่นเต้นสิได้เสียเงินได้หมดกันพี่น้องตื่นเต้นสิได้ตั้งช่อง YouTube
ให้มันคุ้มค่า
เงินเดือน เบิกเงินเดือนล่วงหน้านะพี่น้องเดือนนี้บ่มีเงินโอนคุณแม่ได้จ้ะเด้อโอนเบิกเงินเดือนมาเพื่อสิมาออกโทรศัพท์เลยค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็สนับสนุนเนาะค่ะบอกว่า ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะก็บ่เสียหายหยังแต่ว่าเดือนนี้ก็
เบิกเงินนำจะเบิกเงินเดือนนำจะได้มาเดือนเดือนสอง เรื่องหน้า 2 เดือนแหละ
2 เดือน แม่ว่าแม่ก็บอกว่าใส่แหงเลยเด้อพี่น้อง ใส่แหงทั้งแม่ทั้งลูกด้วยค่ะเดือนนี้
ไป ฮอดศูนย์ซัมซุงแล้วเด้อจ้า เอายัง นี่บ่เท่าใดเนี่ย เท่าใดเนี่ย
36,000
36,000อู้ยตายแล้วคือแพงแท้
ใช้ดีมากเลยยมถ้ามันราคาสูง
ไม่เอามันแพง มันแพงเอาเครื่องนั้นก็ได้หมื่นกว่าบาทเนี่ย <laughs> มันแพงไง
แล้วเสือโยกเครื่องนี้เจ้า
อันนี้หมื่นกว่าบาท15,000
ไม่เด่น
16,000แหละเหลืออีกบาทนึงก็ถึง16,000ในเครื่องนี้
ง่ายแล้ว ไอ้พี่เขาก็ลดราคาให้
งามไหม
แต่พี่เขาก็ลดราคาให้
มันงามมาก
มีโปรโมชั่นลดนะลูกค้าใช้เปิดเบอร์ใช้เครือข่ายอะไรอยู่คะโทษที
นั่น
มีหลายสีเลย
ก็จะเปิดสิ่งเดิม
เปิดเบอร์ใหม่
จะใช้ของ
อันนี้ 30,000กว่าบาท
ดีแท็ก
ตอนนี้ใช้ดีแท็กอยู่ ถ้าใช้ดีแท็กย้ายค่ายไหมตัวเองลูกค้าเป็น
ย้ายเป็นอะไร
แพงมากเลยอ่ะสวยมากแพงมากเลย
AIS 3,000 บาทด้วยไม่ต้องสัญญาแบบจ่ายค่า
มันสัญญาณมันดีไหมของเอ
สวยมากแพงมากเลย
สัญญา ถ้าส่วนตัวที่ใช้อยู่อ่ะก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ
สมมติเราไปต่างจังหวัดไปอะไรนี่
เพราะถ้าต่างจังหวัด AIS มันสบายอยู่แล้ว
โอ้โหมันสวยนะ
ตรงแถวเครือข่ายอื่นเงียบกิ๊บ
โอ้เอคือควบคุมใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือ
แจ่มมากเลยงามมากเลย
โยม เราก็ต้องซื้อเบอร์ใหม่ใช่ไหมโยม
เออมันต้องซื้ออยู่แล้วแหละ
มันมีเบอร์อยู่แล้วแต่ฉันจำนี่กินไม่ได้
ค่าย้ายค่ายลูกค้าไม่ต้องเสียค่าซิมอะไรนะคะ
แต่เครื่อง ชอบเครื่องนี้ไง
มันเปลี่ยนเป็นซิมเดิมแต่เป็นราคาเครื่อง
ชอบเครื่องนี้
มันมา4 ปีแล้ว
แล้วก็มีโครงการนี้ด้วยนะลูกค้าค่ะซัมซุงไฟแนนซ์ค่ะใช้บัตรประชาชนไปใบเดียวผ่อนกับซัมซุง
เอาเครื่องได้ เอาเครื่องได้ <laughs> เอาเครื่องได้ คะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องถามมาใช้อะไรได้บ้าง
ราคา15,000 16,000
ต้องใช้ไอ้บัตรแรงของนายจ้าง
ราคา 15,000 16,000ส่งคล้ายๆ iPhone เลยเนาะจ้ะ ส่งคล้ายๆ iPhone เลยอ่ะ สวยมากเลยราคา15,999 บาท สวยมาก โชชงชงชง สวยมากเลยจ้ะศูนย์ซัมซุงจ้ะที่เซ็นทรัลนะคะตอนนี้กำลังโทรศัพท์ลงข้อมูลอยู่นะจ๊ะฮะ
ถ่ายหนังกับผัวกันเด้อ
กำลังเอาโทรศัพท์ลงข้อมูลอยู่นะจ๊ะ นี่นะจ้ากำลังอยู่นะจ้ากำลังอยู่นะจ้า กำลังรอลงข้อมูลรอจ่ายเงินเนาะพี่น้อง รอข้อมูลรอจ่ายเงินเนาะ น้องหญิงเปลี่ยนใจ
ท่านพี่น้องหญิงเปลี่ยนใจแล้วท่านพี่ ท่านพี่น้องหญิงจะเอา
<laughs> จาก ราคา
S23 ท่านพี่
16,000เปลี่ยนมาเป็นราคา20,000แล้วพี่น้อง
20,000มันก็ลดอีก1,000 กว่าบาทเหมือนกันท่านพี่
จากราคา
ซื้อแล้วก็ซื้อดีเลยค่ะท่านพี่ น้องหญิงตื่นเต้นจะเสียตังค์ท่านพี่เบิกมา2 เดือนพอดีเลยค่ะท่านพี่ อย่าบอกว่าของหมดท่านพี่ไปดูก่อน
จาก 20,000จากราคา 15,000บ่เอาเนาะพี่น้องเปลี่ยนมาเอาเป็นราคา20,000
ไปดูก่อนนะ ใช่ใช่ใช่สีนี้ สีเขียว
เปลี่ยนใจ
ท่านพี่มาดูกันว่าจะมีของไหมคะท่านพี่มาลุ้นกันว่าจะได้เสียตังค์19,000ไหมท่านพี่ใจน้องหญิงเต้นตุ๊บๆเลยท่านพี่ไม่ไหวแล้วท่านพี่ ดูกันมาว่าจะเลือกเบอร์อะไร
น้องหญิงจะเลือกเบอร์เอาเบอร์ที่เป็นมงคลนะน้องหญิง
น้องหญิงว่าน้องหญิงมองแป๊บเดียวน้องหญิงชอบเลยท่านพี่
<laughs>
น้องหญิงชอบเลยเนี่ย
ลดไป1,200
สีเก่าๆอันนี้เราต้องเติมทุกเดือนหรือเปล่า
จ่ายทุกเดือน
อ๋อเราต้องจ่ายทุกเดือนนะโยม
เออก็นั่นแหละ
6 เดือนใช่ไหมเจ้าสีเดิมเครื่องนี้ก็สีนี้เครื่องนี้ก็สีนี้ yes
เสียบ Yes
ฮะ
Yes เป็นอะไรเด้อพี่น้อง2 เดือนนี้กินแกบ ลองชื่อ
จ่ายไป 20,000
เนี่ยออกเงิน
ถอนมา
เนี่ยออกเงิน
หลายแท้วะ
บ๊ายบาย
<laughs> เอ้า อันนี้บ่เอาบ่ <laughs> ปะ โอ้ได้หลายแหละ บลุงตุงนางเลยนะ ได้เยอะแยะเลยนะ
ชอบกินแมงสาบ เสียเงินนะพี่เนาะสบายใจ กินแกบเด้อมัน2 เดือน เรามาดูกันว่าชีวิตหลังจาก2 เดือนนี้
พี่น้องรีวิวของแถมจะมาหอดบ้านหอด เฮือนแล้วเนาะ ก็ได้ของแถมหลายอยู่เนาะจ้ะ
ว้าว
พาเบอร์แบงค์
power bank power bank สวยมากเลยสิ
งามแฮงเลย
เนาะ
พันมิลลิแอมเนาะพี่น้อง1,000 มิลลิแอมเนาะ
สวยพอดีมือเลยมันนะ ฉันเด็กก็โทรศัพท์เลยเนาะใหญ่มันนะดูมัน
แล้วก็แก้วน้ำเนาะพี่น้องงามงามเนาะแก้ว
ชาร์จว่างชาร์จได้เลยบ่ชาร์จกันได้วะ
เออ
ว่างชาร์จได้เลยที่บอก
แก้วน้ำงามงาม แล้วก็ได้กระเป๋านำเด้อจ้ะเด้อได้กระเป๋านำกระเป๋านี่ก็ใหญ่อยู่
ตัวสำคัญ
เด้อ
ว่างชาร์จได้เลยบ่วะเห็นบ่วะ บ่ได้เด้เนาะ
บ่ดอกมั้ง
บ่ได้บ่วะเครื่องนี้ยังว่างของอันนี้ได้คือว่าแล้วบ่แม่นแบบรุ่นว่าง
บ่แม่นแบบรุ่นว่างแบบเสียบอันนี้มีหูเสียบ
นี่เนาะ มันก็มีหยังต่อหยังเยอะแยะมากมาย
อืม
ปุ่มหยังของมัน
อืม
มันจะได้นี่ชาร์จจากตรงนี้ก็ได้มือหน่อย
อืม
จากปุ่ม
แกมึงดูกระเป๋านี่ใหญ่อยู่บ่
นี่จอบงานนะ
อืมจอกงาม
ของแถมกับบัวลาย แต่ถือว่าลายได้ 3 อย่าง
โอ้ส่ำนี้ก็หลายเติบแล้ว
3 อย่าง
กระเป๋าก็แบบอย่างดีเลย
นี่เนาะแบบ
แบบหนาเลยแบบกันฝนได้เลย
เดินทางได้เลย กันฝนกันน้ำพี่น้องโอเคเลยกระเป๋างานนะในช่วงมันงานเนาะ
กระเป๋านี่แบบกันฝน หนานำดีนำกันฝนได้นำเลยนี่
มีหลายสองมีทางสอง
ก็สมราคาอยู่ดอกเนาะโทรศัพท์ราคาเท่าใดเกาะ โอ้มีของแถมข้างในโอ้มีของแถมข้างในอีก
มีเสื้อไฟใส่หน้าอีก มี
โอ้ยขอเด้ออันนี้เด้อขอเด้ออันนี้เด้อ
เธอฉันจะให้เขาไปบุกรุก
อือ
<laughs> ใจของ นี่มีนี่ด้วยมีกระเป๋าเล็กด้วยดูมี3
อืม
ใบเลยนี้มีลูกมีเต้ามีเห้ามีกอก
อืม โอ้ยของแถมหลายอีหลีพี่น้อง
นี่มีแบบชาร์จแบตในชาร์จแบตในกระเป๋าได้ด้วยเนี่ย
เอียคือคักแท้
แบบนี้ไงเนี่ย
โอ
ไอ้ง้อ
โอ้โอ้
แบบใส่แบบว่าเราใส่ เขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้ก็เสียบก็บ่แบ่งเนาะข้างในก็เสียบโทรศัพท์ชาร์จแบบว่าชาร์จคอมชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรเนาะ
อืม อืม อืมอืมอืม
โอ้แก้วเลย work ส work working
ราคาเท่าใดก็บอกพี่น้องแหน่
working อิงลิงซิงเกือบซอก <laughs>
เอาดีๆราคาเท่าใดก็รวม
ราคาได้พี่น้อง
ราคาเต็มราคาลดเท่าใด
เดี๋ยวอ่านให้ฟังเลยพี่น้อง ราคาเครื่องนะคะ ราคาเต็มราคาเดิมนะพี่น้อง25,900ลดแล้วลดเหลือแล้วนะพี่น้องส่วนลด 6,200นะพี่น้อง แล้วก็กระเป๋าเป้ใบหนึ่งของแถมแก้วน้ำหนึ่งแล้วก็ cover bank หนึ่ง
ลดเหลือเท่าใดว่าเอาไปตาม
ลดเหลือก็คือ 11,700เด้อจ้ะเพราะว่า
อืม จาก
จากราคาเต็ม29,900 ในจากมันลดจาก5,000เนาะ
อืม อืม
ลด5,000แต่ว่าเครื่องมันตั้งแต่มันออกมาทั้งนี้คือ26,000มันบอกแล้วมันก็ลดเหลือ5,000ลดเหลือลด5,000เหลือ
อืม
29,900
อืม
แล้วก็มาลดอีก เพราะว่าเขาใส่ซิมของ AIS
อืม
เขาเจ้าก็เลยลดอีก1,200เนาะก็จะลด1,200แล้วก็ เหลือ 1,900 19,700อ่ะพี่น้อง
อืมสรุปได้จ่ายไป19,700
ค่ะ
จบค่ะก็ขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าก็สิมาเฉลยว่าสองสาวน้อยนาซื้อสองหยังเนาะแล้วก็สิได้ติดตาม
ให้พี่น้อง
เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ให้พี่น้องบอกให้พี่น้องผ้าคิดถือสองในเด้อพี่น้องกำลังขึ้นบอก
อืม ก็ ขอกล่าวสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้า